วิดีโอนี้ ทำขึ้นมาเพื่อ สำหรับคนที่อยู่หอแล้วก็ อยากทำอาหาร <laughs> ก็คือ อยากทำอาหารไงแต่ว่าไม่มีเตาแก๊สไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยแค่มีตู้เย็นก็พอทำได้แน่นอนก็เลยให้เพื่อนมาช่วยสอนวันนี้ทำอะไร
อ๋อนี้ก็ทำเมนู Strawberry Trifle ครับ
ที่วิ่งยากอย่างวะ
นี่อร่อยอร่อย
แล้วกูต้องเริ่มทำอะไรก่อนวะ
ทำไส้ก่อนเพราะว่าจะได้เอาไปแช่เย็นแล้วจะได้เริ่มขั้นตอนอื่นต่ออะไรเงี้ยเอาครีมชีสก่อนใส่ลงไปเทลงไปเลยตั้งทิ้งไว้อุณหภูมิห้องให้มันคลายตัว
เทเลยเทเลย
ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็ให้มันเหลวกว่าเดิม
รู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ฟังมึงแล้ว ได้แล้วใช่ปะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปกวนต่อให้มันละลายประมาณ4ช้อนอะ ไม่ต้องเป๊ะมากเราก็กวนให้มันเข้ากัน
เข้ากันนี่คือยังไงวะ
คือ ลองชิมดูแล้วมันจะไม่มีเม็ดน้ำตาลอะมันละลาย
อ๋อคือ ไม่แกรก
ไม่เกล็ดครับ ลองชิมดูมันจะไม่มีเม็ดน้ำตาลอยู่ในครีม
เออ
โอเค
ใส่อะไรต่อ
ใส่โยเกิร์ตป๋องหนึ่งเทหมดเลยเทหมดเลย กวนต่อแล้วมันก็จะเหลวลงกว่าเดิมมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นละ
ทำไมไม่ใส่โยเกิร์ตแต่แรกเลยวะให้กวนง่ายๆ
เดี๋ยวมันเย็นเอ้ยเดี๋ยวมันไม่เย็น
สรุปยังไงวะ ต่อไปก็ ใส่วิปครีมใช่ปะ
ประมาณ4ช้อนบีบไปเลยไม่ต้อง
เขย่าไหม
เป๊ะมากเขย่า ประมาณนี้แหละ
นี่ได้ป่าวะแต่ว่า
ได้เทไปเลยเทไปเลย เฮ้ย
กินเอง
อ๋อครับ แล้วคนให้เข้ากัน ต่อไปก็บีบมะนาวลงไปครับประมาณลูกหนึ่งไม่งั้นจะเลี่ยนเกิน ลองชิมดู
ชิมเลย คือนั่งตั้งนานนี่กูรอชิมอย่างเดียวเลยใช่ไหม อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมึงเอาไปแช่เย็นครึ่งชั่วโมง
ต่อไปสตรอเบอรี่ยังไงต่อ
ก็เอาขั้วออกแล้วก็ถ้าลูกใหญ่หน่อยก็หั่นเป็น4ถ้าลูกเล็กก็ผ่าครึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
ต่อไป
ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งครับแล้วสตรอเบอรี่มันก็จะมันวาว
เริ่มแววแล้วว่ะ ต่อไป
หั่นเค้กเป็นเต๋า
เซตเตรียมเสิร์ฟได้เลย
เตรียมเสิร์ฟได้เลย มาตักครีม ใส่แก้วโอเค แล้วก็วางสลับกันไปเรื่อยๆแล้วแต่เรา มือแล้วกัน ใส่อีกสักทีนึงนะ
มาแล้วว่ะ
มาแล้ว
ตกแต่งก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ขอดูดิ
ลองมาทำดู จริงๆจะเสิร์ฟใส่จานก็ได้ เราเอาแม่พิมพ์กดลงไปบนเค้กนะครับแล้วก็จะได้เค้กทรงกระบอกถ้าเราอยากจะให้มันเป็นรูเราก็เอาอันเล็กกดลงไปที่
อ๋อซ้ำรู
ซ้ำรูเดิมครับ
ช็อตนี้แม่งลุ้นว่ะ
ครับกูก็ลุ้น ค่อยๆดันออกมาเบาๆครับ ประมาณนี้
ฟึบ ฟึบ เสร็จแล้ว สวยว่ะ ทีเด็ดทีเด็ดน่ากิน กด Subscribe เพื่อติดตามเมนูใหม่ได้ก่อนใคร